กราบสวัสดีครับนานะที่ชื่นชอบในการตกปลาทุกท่านครับวันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยครับผมกับช่องน้าหลิวคนปั้นเหยื่อ วันนี้นะครับก็เป็นวันพุธที่ 26 พฤศจิกายนนะครับพ.ศ. 2568 ครับนานะก็วันนี้ ผมมีโอกาสนะครับ พานานะครับมาทำ ชิปมะขวิด เป็นหัวเชื้อไว้ตกปลานะครับ ก็ไม่ได้พานานะไปออกหมายตกปลานะช่วงนี้ก็รอวันหยุดคือวันเสาร์นะครับนานะ ก็เหลืออีกไม่กี่วันนะครับ พอดีเราได้มะขวิดมาจากบ้านนะครับ ก็ ขอบคุณแม่หมอนกับน้องไอติมนะครับที่เก็บลูกมะขวิดจากนามาให้นะครับก็รวมๆก็ประมาณ20ลูกแต่ว่า เน่าน่าจะประมาณอยู่ 2-3 ลูกนะครับแล้วก็ไม่สุก2ลูกนะครับ ก็วันนี้เราจะมาทำชิปมะขวิดนะครับไว้ใช้ตกปลา เป็นหัวเชื้อตกปลานะครับนะ ก็มาดูลูกมะขวิด แบบเป็นๆครับนะก็อยู่ประมาณนี้ครับผมก็จะเป็นลูกอยู่ประมาณนี้ครับ นี่คือลูกมะขวิดนะครับ ถ้าเขาสุกมันจะเป็นกลิ่นหอมนะผ่าออกมาข้างในจะเป็นเนื้อสีดำนะครับดำน้ำตาลนะครับอยู่ประมาณนั้นครับผม ถ้ามันไม่สุกมันจะเป็นเนื้อสีขาวครับผม นี่ครับนี่คือลูกไม่สุกนะครับเราจะเก็บไปครับมีอยู่2ลูกครับผม นี่ครับวัตถุดิบของเราครับที่เราแกะเมื่อคืนครับผมนี่ครับเป็นเนื้อมะขวิดนะครับเนี่ยจะออกเป็นสีนี้ครับที่เขาสุกครับเนี่ย ตัวนี้อยู่ประมาณ4กิโลครึ่งครับผมนี่ครับ ที่เราชั่งดูเมื่อคืนครับ4กิโลครึ่งโดยประมาณครับผม นี่คือเนื้อมะขวิดครับพระเอกของเราครับผม ก็จะมีขนมปังครับผม ขนมปังปั่นนะครับ ขนมปังขาวเราธรรมดานี่ครับ ก็นี้1ถุงก็ไม่ถึงกิโลนะครับอยู่ประมาณ7ขีดครับ อยู่ประมาณนี้ครับ ก็จะมี แยมโรครับผมแยมโร อันนี้อยู่4กิโลครับผมแยมโรก็จะมีพวก เป็นกลิ่นวานิลาด้วยนะครับก็จะเป็นพวกกลิ่นใบเตยนะครับ เฮียปาย C3 เขาจัดให้ครับผมนะครับเป็นแยมโร4กิโลครับผม เราจะเอาให้ เท่าๆเกือบๆเท่าๆกับเนื้อมะขวิดนะครับ ก็จะมี กากน้ำตาลนะครับผมยี่ห้อไหนแบบไหนก็ได้นะครับอันนี้ผมซื้อมาจากร้านขายอุปกรณ์ตกปลาทั่วไปครับผมแล้วก็จะมีจำหน่ายอยู่ที่ร้านขายอุปกรณ์การเกษตรนะครับนะ นี่ครับผม แล้วก็จะมีนี่ครับผม เป็นกากมะพร้าวครับผมกากมะพร้าวอันนี้เราไปซื้อจากร้านที่เขาทำน้ำกะทินะครับไปขอซื้อกากเขานะอันนี้ก็10 บาทถือว่าเยอะครับผม ก็จะมีเกลือครับผมนี่ครับเกลือ เวลาเราผสมเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอาเกลือนะครับแล้วก็มี ขวดนะครับ ขวดน้ำเรานะครับเราตัดมานะครับ เวลาเสร็จแล้วเราจะเอาเกลือใส่เข้าไปในนี้ครับ แล้วก็เอาไปตั้งไว้ในถังนะครับ เพื่อ ดูดความชื้นนะครับ จากในถังนะครับ เกลือเขาจะดูดความชื้นครับ ผ่านไปประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ ถ้าเราทำแล้วให้เปิดฝาดูนะครับ ว่าเกลือเรามีน้ำหรือเปล่านะครับ ถ้ามีน้ำเราต้องรีบเปลี่ยนออกนะครับ เอาเกลือใหม่ใส่เข้าไปครับผม เขาจะดูดความชื้น เป็นอย่างดีครับผมสำหรับเกลือครับผม ก็ วัตถุดิบคร่าวๆก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับนะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำชิปมะขวิดกันเลยครับผม ว่าทำกันยังไงครับผม ไปลุยกันเลย เอาละครับนะขั้นตอนแรกเรา จะเอาเป็นแยมโลลงไปขยี้ก่อนครับนะ นี่เป็นแยมโลนะครับ อันนี้4 กิโลครับผม ใส่ไปหมดเลยครับผม แยมโลจะทำให้เขา เป็นมันนะครับ แล้วก็หอมนะครับ บวกกับ มะขวิดแล้วจะหอมนะครับ เพราะว่า นี่ครับ4 กิโลแล้วครับผม จากการขยี้นะครับนะฮะทำให้เขาแตกก่อนนะครับ ก็เยี่ยมโลเรา คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะครับ ทำให้เขาเป็น จากก้อนใหญ่ๆทำให้มันแตกก่อนนะครับ ถ้าปั่นมันจะออกเป็นเหนียวติดเครื่องครับนะเราไม่มีเครื่องปั่นเราก็จะอย่างนี้เอาครับผม ขยี้เอา โอ้กลิ่น อย่างหอมครับนะหอม มันจะมีของวานิลานะครับ ที่เป็นขาวๆนะครับ เนี่ยขาวๆที่เห็นเป็นกลิ่นวานิลาครับเนี่ยกลิ่นวานิลาแล้วก็จะมีบวกใบเตยครับเขียวๆนั่นคือใบเตยครับ นี่ครับกลิ่นหอมมากครับผม นี่ครับกลิ่นอย่างหอมครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา จะเอากากมะพร้าวลงไปใส่ก่อนนะครับ นี่คือกากมะพร้าวแล้วครับผม เราจะใส่หมดเลยครับผม ใส่หมดเลย เพื่อทำให้เขามัน เวลาเหยื่อเขาเป็นจะแตกตัวได้ดีครับนะ กับกากมะพร้าว ครับ อีกฐานหนึ่งครับผมนี่ครับใส่ไปเลยครับผมใส่หมดเลย เราจะคลุกเคล้าก่อนนะครับนะ คลุกเคล้ากากมะพร้าวกับแยมโรให้เข้ากันก่อนครับผม นี่แหละครับนะ เรา คลุกเคล้ากากมะพร้าวกับ แยมโลเข้ากันดีแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราก็ จะเอาขนมปังนะครับ ขนมปังขาวขนมปังปั่นเรานะครับ เทลงไปครับผม ก็ นี่ก็อยู่ประมาณ7ขีดครับนะไม่ถึงกิโลนะครับ เพราะว่า เฮียเกียบอกว่าเราไม่ต้องใส่เยอะก็ได้ เราใส่แค่ถุงเดียวก็พอครับผมเราจะเน้นเป็นเนื้อมะขวิดซะส่วนใหญ่นะครับนะก็นี่ครับ1ถุงก็อยู่ประมาณ7ขีดครับผมขนมปังขาวปั่นเราธรรมดาครับผมเนี่ย เราเทลงไปอย่างนี้ครับผม ก็เราก็จะคลุกเคล้าเข้ากันอีกครับผมเนี่ย ครับ นี่นะครับนะ เราก็ คลุกเคล้า ขนมปัง กากมะพร้าวแล้วก็แยมโลเข้ากันดีแล้วครับนะจะบอกว่ากลิ่นหอมมากครับนะ หอมจนแบบ อยากเอาช้อนมาตักกินเลยครับผมมันหอมหอมกลิ่นวานิลากลิ่นใบเตยนะครับ แล้วก็เป็นกลิ่นกากมะพร้าวนะครับนะ ต่อไปก็จะเป็น พระเอกของเราครับผมเป็น เนื้อมะขวิดครับนะ เนื้อมะขวิด4 กิโลแล้วครับผม นี่ครับนะ นี่ครับเนื้อมะขวิด4 กิโลเราจะ ใส่ให้หมดเลยครับผม เทลงไปครับผมพระเอกเราครับผม เนื้อมะขวิด4 กิโลครึ่งครับเนี่ยโดยประมาณครับ เนื้อมะขวิด ก็เดี๋ยวเรา จะ ค่อยๆคนให้เนื้อเขาเข้ากันดีนะครับนะ เราก็คลุกเคล้าเลยครับผม คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ นี่ครับนะ เราคลุกเคล้าส่วนผสม เข้ากันดีแล้วครับนะ ต่อไป เราก็ จะเอากากน้ำตาลใส่นะครับ พอเอาใส่แล้วดูนะครับจากสีแบบนี้ครับเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนสีนะครับเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับนะ เดี๋ยว เราจะเอากากน้ำตาลใส่นะครับนะ แล้วก็จัดการนวด ให้เนื้อ กากน้ำตาลกับ เนื้อมะขวิดกับที่ส่วนผสมที่เราผสมไว้ก่อนหน้านี้ให้เข้ากันนะครับก่อนที่เราจะ บรรจุลงใส่ถังนะครับนะ คน นวดให้เขาแบบเป็นเนื้อเดียวกันก่อนนะครับนะ เพื่อ จะได้สม่ำเสมอนะครับเวลาเราหมักใส่ในถัง มันจะได้ไม่เป็นลานะครับ ต่อไปก็ จะเป็น กากน้ำตาลครับผมเนี่ย เราจะ เทลงไปครับผม เทลงไปอย่างนี้เลยครับ กากน้ำตาลครับ เทลงไปเลย ใส่ พอเหมาะนะครับนะ เอาพอประมาณครับผม เราทำเยอะแล้วก็ใส่เยอะนะครับ เป็นจุลินทรีย์นะครับทำให้ ย่อยสลายง่ายนะครับแล้วก็ทำให้ไม่เป็นราง่ายครับผม สำหรับ ใส่อยู่ประมาณนี้ครับผม ที่เหลือเดี๋ยวให้เขานอนก้นนะครับเราก็เอาน้ำร้อนมากรอกใส่เขย่าใส่ใช้ได้อีกนะครับที่เหลืออยู่ในนี้ ต่อไปก็ จะคลุกเคล้า ให้เข้ากันครับผมก็อยู่ประมาณนี้ครับผม คลุกเคล้าเข้าไปเลย เดี๋ยวดูนะครับเขาจะเปลี่ยนสีนะครับนะ กลิ่นหอมเลยครับ นะครับเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะ เนี่ยครับนะ พอ หนวดเข้ากันดีแล้วดูครับสีเขาเปลี่ยนแล้วนะครับ กลายเป็นสีน้ำตาลแบบ แล้วกลิ่นแบบหอมมากครับนะ นะครับ พอ เรานวด เข้ากันดีเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ บรรจุลงใส่ถังนะครับนะ เป็น ถังสีนะครับเราซื้อมาครับนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูถังสีครับ นี่ครับนะ ก็จะเป็นถังสีนะครับ เป็นถังสีครับ เดี๋ยวเราจะบรรจุใส่ในนี้ครับผม นี่ครับ สีนี่สวยมากครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ เดี๋ยวเรา ไป เอาใส่ถังกันเลยผม ไปเลยครับ มาครับนาเดี๋ยว เราจะบรรจุใส่ถังกันครับผม แล้วก็เอาลงไปครับผม เดี๋ยวเอามือกดก่อนนะครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะหมดครับผม นี่นะครับนะเราอัดใส่ถัง เกลี่ยให้เขาเรียบๆแล้วนะครับ ก็เกือบเต็มถังนะครับ ถังไม่ใช่ใบเล็กๆนะครับ ก็นี่ครับผม พอเราอัดได้ที่นะครับนี่ครับ ก็จะเป็นเกลือที่ผมบอกนะครับนี่ครับที่ผมเทใส่นะครับ เป็นเกลือนะครับ ตัดขวดน้ำอยู่ประมาณนี้ครับผม ใส่เกลือเข้าไปในนี้ครับผม ไม่ต้องอัดนะครับ เทไปพอประมาณ ตึงๆพอนะครับนี่ครับ เกลือจะช่วยไล่ความชื้นดูดความชื้นที่เป็นน้ำอยู่ในถังนะครับ ลงไปในนี้นะครับ ก็ประมาณ1อาทิตย์เราค่อยมาเปิดฝาถังดูนะครับ ว่าเกลือที่เราใส่ไว้นี่เป็นน้ำหรือเปล่า ถ้าเป็นน้ำเราต้องเปลี่ยนออกใส่เกลือใหม่นะครับ เอาเกลือที่แห้งเข้าไปแทนนะครับ พอนั่นเสร็จเราก็จะมาตั้งไว้กลางนะครับนี่ เดี๋ยวเราก็จะกดเข้าลงเป็นนิดนึงครับนะ ก็กดลงไป ปุ๊บ ให้อยู่ประมาณนี้ครับผม ก็แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับผม พอปิดฝาเก็บไว้ จนกว่าเขาจะเป็นนะครับนะ ก็อยู่ประมาณปีหนึ่งครับ เขาถึงจะเป็นผงนะครับ เพราะถังนั้นก็เป็นอีกถังที่เราหมักก่อนหน้านี้ก็เป็น ชิปผลไม้รวมนะครับนะ ก็ยังไม่ถึงปีครับผม ก็อยู่ประมาณนี้ครับผม นี่นะครับนะ เราปิดฝาเสร็จแล้วเราก็จะเขียนไว้นะครับวันที่เราทำครับผมเป็น ชิปมะขวิด 26 พฤศจิกายน 2568 น้าหลิวคนปั้นเหยื่อ อยู่ประมาณนี้ครับนะ ครับนะก็ช่วงนี้ก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วครับนะก็สำหรับวันนี้นะครับ สำหรับการทำชิปมะขวิดนะครับไว้เป็นหัวเชื้อตกปลานะครับง่ายๆนะครับสไตล์น้าหลิวคนปั้นเหยื่อนะครับ ก็เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ให้นาหรือคนรุ่นหลังๆนะครับหรือคนมือใหม่ๆนะครับ อยากเอาไปลองทำตามได้นะครับนาก็ ผมก็ จะบอกวิธีการทำอยู่ในคลิปนะครับนาขั้นตอนการทำนะครับถ้าจะให้ดีเรา ทิ้งเขาไว้ประมาณปีหนึ่งนะครับ ยิ่งดีนะครับทำให้เขาเป็นผงนะครับ จะยิ่งดีนะครับ ถ้านาๆอยากลองก็ลอง หมักไว้อยู่ประมาณสัก5 เดือนนะครับ5 เดือน 5-6 เดือนอยู่ประมาณครึ่งปีอยู่ประมาณนั้น แล้วก็ลอง เอามาผสมกับ สูตรที่นาๆอยากทำนะครับไปลองดูตกดูก่อนครับถ้าปลากินก็ถือว่าใช้ได้ครับผม ก็ชิปผลไม้รวมที่ผมทำไว้ ก่อนนั้นก็ผมทำไว้แค่3 เดือนครับผมเอาไปลองก็ กินดีครับผมแต่ว่ากลิ่นเขาค่อนข้างที่จะแรงครับเราใส่เยอะไม่ได้ครับสำหรับ ตัวชิปผลไม้รวมตัวนั้นครับผม ก็สำหรับวันนี้ครับน้าหลิวคนปั้นเหยื่อก็ต้องขอลาแล้วนะไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าผมจะไปทำคลิปอะไรตกปลาที่ไหนอะไรยังไงนะครับก็ รอติดตามและก็ให้กำลังใจช่องน้าหลิวคนปั้นเหยื่อนะครับเพื่อ ให้น้าหลิวคนปั้นเหยื่อได้ทำช่องต่อๆไปนะครับนะก็ สำหรับวันนี้นะครับน้าหลิวคนปั้นเหยื่อต้องขอลานะไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายไปแล้วครับผมบ๊ายบาย